สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง วันนี้อัปเดต ณ วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง ตอนนี้ก็มาตอนกิ่งลิ้นจี่กิ่งใหญ่พี่น้อง คือต้นลิ้นจี่เลยพี่น้อง เพราะว่าต้นลิ้นจี่ต้นนี้สิเอาออก เพราะว่าจะเฮ็ดสถานที่จอดรถ ถ้าเฮาตัดทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเกษตรหมูเลยประยุกต์ตอนกิ่งใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ กิ่งใหญ่ๆ ที่มีเอฟซีบางท่านถามมาว่า เกษตรหมูตอนแล้วแล้วไปชำนี่ตายบ่ บ่มีตายพี่น้อง ยิ่งระบบรากแข็งแรงแบบนี้ก็ยิ่งแข็งแรงพี่น้อง ต้นใหญ่ประมาณเกือบ 6 นิ้วพี่น้อง วัดรอบเอา ต้นนี้ก็กิ่งใหญ่พี่น้อง ง่าใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาตัดถิ่มก็เสียดาย ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนี่ ต้นนี้ก็เกือบ 10 ปี แต่เฮาย่นเวลาเขาได้ จะได้ประมาณนี้พี่น้อง คล้ายๆ กับการบอนต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆ ลิ้นจี่นี่เป็นไม้ที่บอนยากที่สุดพี่น้อง เพราะระบบรากฝอยเขาหลาย เขากินน้ำหลาย เฮาต้องประยุกต์สร้างระบบรากขึ้นมาใหม่พี่น้อง คือการตอนที่ขยายเบ้านี่ครับ ขยายเบ้าให้ใหญ่ขึ้น ระบบรากก็สิหลายขึ้น การบริหารน้ำก็สิลงโตพี่น้อง ตอนนี้อีกสิ้นเดือนนี้ก็ประมาณ 20 30 กรกฎาคมสิเริ่มตัดชำพี่น้อง เพราะว่าระบบรากก็แข็งแรงแล้ว รากฝอย รากแขนงออกแล้วครับ การตอนก็มีหลายพี่น้อง มาควนงาไว้ ประมาณจัก 20 วัน ยิ่งได้เดือนนึงแฮ่งดีพี่น้อง พอควนเรียบร้อยแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับพี่น้อง ขุยมะพร้าวต้องใส่เบอร์ใหญ่ ขุยมะพร้าวเบอร์ใหญ่หนึ่ง ระบบรากเขาสิหลาย การระบบรากหลาย ต้นไม้เขาสิแข็งแรงพี่น้อง นี่ครับ รับรองว่าการตอนแบบนี้ ระบบรากแข็งแรง ต้นใหญ่ รับรองคุณภาพ นี่ครับ มาเบิ่งไผ่เบิ่งต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ตอนแล้วพี่น้อง ตอนแล้วตัดชำเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ชำได้ประมาณ 8 เดือนพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นงามพี่น้อง รับรองความแข็งแกร่งพี่น้อง ต้นใหญ่ ต้นนี้ 15,000 พี่น้อง แต่เก่าสิขาย 20,000 เกษตรหมูโทรมาตัวนี้ได้เลยพี่น้อง 15,000 รับรองใหญ่จริงพี่น้อง แข็งแรงจริงพี่น้อง ก็เปรียบเทียบกับประมาณ 10 กว่าปีพี่น้อง นี่ครับ อีกตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ก็ใหญ่แข็งแรง นี่ครับ แข็งแรงพี่น้อง เกษตรหมูรับรองไม่ตายครับ ให้ความรู้ แข็งแรง ตรงสายพันธุ์พี่น้อง รับรองครับ